10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
เอาละครับ ช่วงต่อไปนี่อันนี้จะชวนไปเที่ยวชมงานงานหนึ่งที่มีข้าวหอมมะลิ
อืม
โอ้โหหลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ
ครับ
ให้พวกเราเนี่ยนะครับได้เลือกซื้อมารับประทานกันครับ งานมหกรรมข้าวหอมมะลิหอมมะลิ Rice Festival and Business Matching ครับ โดยกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนล่าง 2 ประกอบไปด้วยจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญ อุบลราชธานีศรีสะเกษ ซึ่งกำหนดการจัดงานนะครับ ก็มีขึ้นที่ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ มีมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็จะมีจนถึงวันที่
ครับ
25 กรกฎาคมนี้ครับ โดยจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าภายในงานกว่า 40 ร้านค้า ประกอบด้วยสินค้าจากข้าวอาทิข้าวหอมมะลิ ข้าวปลอดสาร ข้าวกล้องงอก ข้าวหอมนิล ข้าวอินทรีย์ ข้าวหอมนิลจักรพรรดิข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหางงอก ซึ่งปัจจุบันข้าวหอมมะลิอินทรีย์จากยโสธรสามารถใช้เทคโนโลยี QR code นะคุณ
คืออะไรฮะ
คือสามารถสืบค้นได้เลย แล้วก็ตรวจสอบแหล่งผลิตแล้วก็ที่มาของข้าวได้
อ๋อก็คือใช้แอปพลิเคชันไปสแกนใช่ไหมฮะ
ใช่ไปสแกนเนี่ยสมมุติอยู่ในถุงนี้
มันมี
สแกนปุ๊บรู้เลยว่าเอ๊ะมาจากแหล่งผลิตที่ไหน
อ่า โอ
มายังไงนะฮะ
้
โดยเทคโนโลยี QR code เป็นที่ยอมรับของการจำหน่ายข้าวสู่สากลเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยก็คือที่ยโสธรนี่แหละที่ใช้เทคโนโลยีนี้
โอ้ดีมากเลยนะฮะ นอกจากนี้ภายในงานนี้นะครับยังมีสินค้าดีอาหารเด่นมาจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นไข่มดแดงกระป๋องนี่อัดใส่กระป๋องเลยสะอาดแน่นอนนะฮะ
ครับ เอาไปยำ
เห็ดโคนกระป๋องไข่เค็มไข่ฟอก
เอาไปยำ เอาไปยำ
ไข่คุณทำเมนูอื่นบ้างได้ไหม ไข่เยี่ยวม้าน้ำลูกสำรองน้ำรังนกกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งเผากะละแมขนมปั้นคลิปกระเจี๊ยบแดงแห้งผลิตภัณฑ์สินค้าอินทรีย์นะครับอันนี้อาหารดีอาหารเด่นนะฮะแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนกระติบข้าวกระจาดสารผ้าประดิษฐ์จากข้าวรองเท้าหนังผ้าขิดผ้าฝ้ายผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะฮะสมุนไพรสปาสบู่รังไหมสบู่ถ่านโลชั่นจากรังไหมนี่ใครชอบพวกผลิตภัณฑ์จากรังไหมไปได้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีสาธิตการทำอาหารจากเชฟชื่อดังเลยนะฮะเชฟกอล์ฟวิรเชษฐ์แสงหานก็มีการจัดการสาธิตการทำอาหารไทยที่ทำอะไรดีทานกับข้าวหอมมะลิแล้วอร่อยสุดๆนี่งานนี้ชิมฟรีตลอดทั้งงานนะฮะสินค้าก็เป็นพวกเกษตรอินทรีย์ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็มีความบันเทิงนะฮะแสดงศิลปวัฒนธรรมภาคอีสานเล่นเกมแจกของรางวัลรวมถึงนี่ไฮไลท์ประมูลข้าวภายในงานเริ่มต้น1 บาท
โอ้ อ้าวไปกันได้ครับ สำหรับงานนี้แล้วถ้าไปกันเนี่ยไม่ใช่ไปเที่ยวชมเฉยๆถ่ายภาพของตัวเราในบรรยากาศงานนี้นะครับแล้วกดแฮชแท็กไปด้วยนะมหกรรมข้าวหอมมะลิถ้ามียอดไลค์เยอะที่สุดลุ้นรับข้าวหอมมะลิฟรีด้วย
ครับ โอ้โห
นี่ห้ามพลาดนะครับก็มีจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคมนี้มหกรรมข้าวหอมมะลิ Thai Hom Mali Rice Festival and Business Matching นะครับณศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาจังหวัดชลบุรีดำเนินงานโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธรครับ
นี่ไงเขาบอกจับคู่ไงใช่ไหมฮะยโสธรจับคู่กับชลบุรีก็เอาของดีของยโสธรไปจัดจำหน่ายที่ชลบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ ชลบุรี เยี่ยม
ในคุยข่าว10 โมง